สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนะคะส้มจี๊ดฟอร์ดค่ะ ในช่องนะคะส้มจี๊ดฟอร์ด Channel นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะจะพาชมนะคะรีวิวนะคะกับรถ เอ็กซ์ แอล Plus Sport ค่ะ ชุดแต่งแท้จากโรงงานค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ สำหรับท่านที่รับชมอยู่ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะกับคลิปนะคะที่จะใหม่สดที่เราจะนำเสนอตลอดเวลาเลยนะคะ ทีนี้มาชมคลิปกันได้เลยค่ะ มาเชิญเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้านะคะสำหรับรถ Ford นะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ค่ะ ไฟหน้าใหญ่นะคะ ไฟหรี่และไฟเลี้ยวนะคะ ให้มาครบหมดเลยนะคะ เอกลักษณ์นะคะของรถ Ford นะคะนี่ค่ะ ตัวกันชนหน้านะคะ แข็งแรงค่ะ หล่อมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะคะ ข้อดีนะคะของกันชนหน้าที่หล่อนะคะ เป็นชิ้นเดียวขึ้นรูปแบบนี้นะคะทำให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของกระจังด้านหน้าค่ะ เป็นกระจังนะคะ สี่เหลี่ยมเอกลักษณ์ของ Ford ค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ให้มานะคะ ในแบบของสีดำเงานะคะ โลโก้ Ford นะคะค่ะ เชิญมาด้านข้างเลยค่ะ ดูว่าล้อให้เป็นล้ออะไรกันนะคะ นี่ค่ะ พาชมนะคะ รอบคันเลย ล้อแม็กนะคะ ให้ขนาดนะคะ ลายนี้ค่ะ ลายพิเศษเลยนะคะ เป็นลายสีดำเงานะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ครอบแก้มข้างค่ะ เป็นสีดำค่ะ สำหรับรถรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ จะให้เป็นสีดำแบบนี้ มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย เกียร์เป็น หก สปีดค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ข้อกระจกด้านข้างก็จะเป็นสีดำอีกเช่นกัน มือจับค่ะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ เป็นแคปนะคะ เปิดได้ วันนี้เราพาชมแคปเปิดได้สีแดงนะคะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาชมด้านข้างกันนะคะ ของรถนะคะ เป็นกระจกอะไรเอ่ย ให้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ กดตัวนี้นะคะ ก็จะกดกระจกก็จะลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของล็อกและปลดล็อกนะคะ ประตูรถ Ford นะคะ ข้อดีคือถ้ารถปลดล็อกเนี่ย คุณสามารถกดเติมน้ำมันได้เลยในเรื่องของฝาถัง ด้านข้างค่ะ จะมีกับลำโพงคู่หน้าค่ะให้นะคะ เก๊เก็บของค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ มือจับนะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ สำหรับนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นแคปเปิดได้ค่ะ รุ่นใหม่เราจะเป็นแคปเปิดได้นะคะ เปิดง่ายค่ะ เปิดสะดวกนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับลำโพงนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มือจับ และด้านล่างเนี่ยสามารถจะเก็บของแก้วน้ำอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะ มาดูด้านในนี้ค่ะ สำหรับตรงนี้ค่ะนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ บิดตามลูกศรนี้เลยค่ะ เปิดขึ้นมาเจออะไรเอ่ย เป็นนะคะ แม่แรงนั่นเองนะคะ เก็บไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็วางเบาะแคปไปก็นั่งได้เลย ไปชมด้านข้างนะคะ แล้วก็การบรรทุกของรถบ้างนะคะ นี่ค่ะ ฝาถังน้ำมัน เมื่อกี้รถเราไม่ได้ล็อกนะคะ สามารถจะกดเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ น้ำมันเติมเป็นน้ำมันดีเซลค่ะ มาชมด้านล่างของรถ Ford บ้างนะคะ ช่วงล่างมีใครเคยพาชมไหมนี่ วันนี้พามาชมแล้วนะคะ ขนาดนะคะ ตัวนี้เป็นแชสซีนะคะ แชสซีของรถ Ford หนามากๆนะคะ ตรงนี้ ตากล้องซูมเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะว่าเราใช้เหล็กที่หนามากจริงๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หนามากนะคะ นี่ หนามากนะคะ แหนบนะคะ เป็นแหนบแบบซ้อน แหนบซ้อน ห้า ชั้นไปเลยทีเดียว ทำให้รถ Ford เนี่ยค่ะ สามารถนะคะรองรับน้ำหนักได้ถึงนะคะ หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ ด้วยแชสซีที่ใหญ่ไม่มีการออกตัดต่อเชื่อมนะคะ มาพร้อมกับแหนบซ้อน ห้า ชั้นกันเลยทีเดียว มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายค่ะขนาดใหญ่นะคะ ได้ในเรื่องของไฟเบรกนะคะ เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ และก็ไฟถอยนะคะสำหรับรถรุ่นสปอร์ตค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ มาให้จากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับคำว่า Ranger สติกเกอร์ด้านล่างค่ะ มือจับแบบ One Touch นะคะ ครั้งเดียวนะคะ ดูกระบะ liner กันค่ะว่าใหญ่มากแค่ไหน ด้านท้ายนะคะ บรรทุกของได้เยอะเลยนะคะ กว้างใหญ่มากนะคะ มีตัวเหล็กตะขอให้ทั้งหมดนะคะ หก จุดเลย ด้านข้างก็จะมีสลิงที่แข็งแรงนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ยืดหยุ่นนะคะ และรองรับน้ำหนักได้ ส่วนในเรื่องของกันชนท้ายค่ะ เราติดตั้งมาให้แล้วนะคะ สีเนี่ยจะเป็นสีดำเงาค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ดำเงาตัดแดงนะคะค่ะ เชิญเข้ามาชมด้านในกันเลยค่ะ นี่รถแคปเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะคะ ประตูกว้างมาก เชิญด้านในเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นที่นะคะ ฝั่งโน้นเมื่อกี้เราเปิดไปแล้วเนาะ นี่ ข้างล่างตรงนี้ก็สามารถจะเก็บสัมภาระได้อีกเช่นกัน รถแคปนะคะ มีบันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ นั่งได้เลยนี่นั่งหลังพิงเนาะ และเท้านะคะ นี่ซูมลงไปได้เลยนะคะ เราสามารถนั่งแล้วสอดเท้าเข้าไปข้างใต้ได้เลยค่ะ เข่าก็ไม่ติดไม่ชันนะคะ นั่งสบายค่ะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ สำหรับบริเวณคนขับนะคะ ก็ขึ้นสะดวกอีกเช่นกัน เพราะมีมือจับขนาดใหญ่ค่ะ และบันไดข้างก็ขนาดใหญ่อีกเช่นกัน นี่ค่ะ สามารถนะคะปรับพนักเอนได้ค่ะ ปรับที่นั่งนะคะ เดินหน้าถอยหลังได้นะคะ รองรับกับทุกสรีระในการขับขี่เลย พวงมาลัยค่ะ สูงต่ำปรับเองได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนแล้วก็ล็อกไปเลย นี่ค่ะ ส่วนในเรื่องของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัย ด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของปัดน้ำฝนนะคะ ระบบไฟค่ะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นไฟหรี่นะคะ แล้วก็เป็นไฟใหญ่นะคะ ส่วนด้านซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการลดความสว่างนะคะของหน้าจอการขับขี่ ด้านขวาเป็นเพิ่มความสว่างของหน้าจอในการขับขี่นะคะ ส่วนในเรื่องกระจกด้านข้างค่ะ ก็จะปรับนะคะ องศาของกระจกได้เลยเป็นไฟฟ้านะคะ มาดูบนพวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบรุ่นท็อปเลย ด้านซ้ายปรับในเรื่องของเครื่องเสียง ด้านขวาปรับในเรื่องของหน้าปัดหน้าจอการขับขี่ค่ะ รถ Ford นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus และ เอ็กซ์ แอล Plus Sport ค่ะ มีในเรื่องของฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย สามารถลดนะคะ เสียงวิทยุ เพิ่มเสียงวิทยุนะคะ หรือสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ค่ะ ตัดเสียงรบกวนนะคะ เมื่อเรารับสายสนทนาโทรศัพท์ได้ สามารถจะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ รับแล้วก็วางสายโทรศัพท์กดบนพวงมาลัยได้เลย ไมค์ค่ะ อยู่ด้านบนนี้ค่ะ ไมค์อยู่ด้านบนนะคะ มีที่บังแดดด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นที่เก็บแว่นนะคะ แล้วก็จะมีไฟค่ะ สองแผนที่ตรงนี้นะคะ สองอัน เดี๋ยวให้ตากล้องนะคะ พาชมว่าวิทยุเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ให้เป็นหน้าจอแบบนี้ค่ะ มีในเรื่องของไล่ฝ้านะคะ เปิดวิทยุนะคะ ปรับอุณหภูมินะคะ ของพัดลม แล้วก็น้ำยาแอร์ค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟให้นะคะ ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์ ด้านขวาก็เสียบช่อง ยู เอส บี ได้เลยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์นะคะ หก สปีดค่ะ ดูจากหัวเกียร์ได้เลยนะคะ เกียร์ หก สปีด เกียร์ถอยจะอยู่ข้างเกียร์หนึ่งค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำค่ะ และก็มีห้องช่องเก็บสัมภาระตรงกลางนะคะ ตรงเท้าแขน ขนาดใหญ่เลย ทีนี้เดี๋ยวจะพาชมด้านหน้ารถกันบ้างนะคะ ว่ารถ Ford เนี่ยดีอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ เปิดด้านนี้เป็นที่เปิดฝากระโปรงค่ะ หน้ารถ ไปหน้ารถเลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะ ไขข้อข้องใจว่าทำไมรถ Ford นะคะ ถึงลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนนะคะ ทำมือแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ขอเงินนะคะ จะเปิดฝากระโปรงค่ะ สไลด์เปิดแบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ รถ Ford นะคะ ข้อดีของเขาคือมีโช้คฝากระโปรงหน้าให้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และคำตอบอยู่หน้ารถนี้ค่ะ ทำไมรถ Ford ถึงลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนค่ะ ยกนะคะ ในเรื่องของชุดไฟสูงขึ้นมาด้านบนเลยนะคะ จึงทำให้เราสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยทีเดียว ระดับน้ำ แปดสิบ เซนก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไฟระบบไฟเราอยู่ระดับนี้ ฉะนั้นเนี่ยเราถึงขับรถนะคะ ลุยน้ำได้อย่างสบายเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองพันสองร้อย นะคะ ได้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียว สำหรับนะคะ ทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ อยากจะให้ส้มนะคะ รีวิวนะคะ ในเรื่องของรถรุ่นไหน หรืออยากทราบแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ก็แจ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส้มจี๊ดฟอร์ดนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หรือสนใจแคมเปญโปรโมชั่น โทรมาที่นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ ท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย